เหลืออีกไม่ถึงครึ่งถัง อันนี้คือก่อแล้วครับ ก่อ ปูนซีเมนต์ทำอ่าง น้ำ ล้อมถังเนี่ยไว้ นี่ก็ เอาซีเมนต์หุ้มแล้วก็ทา ภายในก็ จะมองเห็นหรือเปล่าเนาะ ภายในถังครับ ก็ฉาบไม่หนาเท่าไหร่ พอฉาบแล้วก็เอาซีเมนต์ อย่างเดียวเลย ขัดแบบขัดมันนะ แล้วก็เทน้ำ ใส่น้ำวันนี้ ใส่น้ำรอเลยทำเมื่อวานวันนี้ต้องรอแล้ว แล้วก็นี่ก็จะทา เคลือบนี้เอาซีเมนต์นะเนี่ย ซีเมนต์ อุด รอยที่ช็อกที่ออก ที่เชื่อมไว้ แล้วก็นี่ทาหลายรอบแล้วครับ กันรั่วกันซึมของแก๊สและกันน้ำด้วย เมื่อวานไม่ทาเมื่อวานปล่อยให้มันแห้ง ไว้1 วัน ถังก็ถูกหุ้มโอบด้วยถังแล้ว เพราะว่ามันติดกับเตาเลยไม่ได้เอาห่างมากครับก็เลยต้องอาศัย เนื้อ ผนังเตา อันนี้ก็ใช้พื้นดิน เป็นแรง เขาเรียกว่ารับน้ำหนักครับให้มันเท่ากันนะ ก็เสี่ยงต่อการแตกเหมือนกันแต่ ก็เลือกไม่ได้ ครับ ก็เลยต้องทำแบบนี้ ทุกอย่างเตา ทั้งเตาทั้งแท้งน้ำ ไม่มีเสาเข็มไม่มีการผูกเหล็กก่อนทั้งสิ้น ดินนี้โถมมาแล้ว ก็ปีกว่า โถมมาแล้วปีกว่าครับเป็นดินเหนียวนาครับพื้นดินตรงนี้ ก็คิดว่ารับน้ำหนักได้ดี ที่สุดแล้วครับ แล้วก็เป็นที่ดอน ถือว่าถมกันน้ำท่วมไม่ถึงอะ ระดับน้ำท่วมไม่ถึง นี่เหลือ2เส้น เหล็กที่จะวางบนขอบ ที่จริงเขาเป็นวงเล็กๆวงขนาดเนี้ย1 เมตร ก็เลยต้องมาถ่างเป็นเหล็กเป็นอีเนี้ยเป็นแน่เลยแล้วก็ใหญ่ด้วย หนาไอ เหล็ก เท่ากับ2หุ่นเลย เหล็กสปริง ดัดซะจนนิ่งเลยครับ นี่ เหล็กใหญ่2อัน เป็นไหนอันนะนี่ นี่อันหนึ่ง2เส้น ไม่ถึงเดี๋ยวเราต่อเอาต่อเหล็กเอาเหล็ก สองขุนเรามาต่อก็ดีนะ มันจะได้แข็งแรงหน่อย อ่างมันต้องสานหน่อยนะรับน้ำหนัก พื้นล่างนั่นแหละ